ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มีพระสมเด็จจิตรลดานะครับมาให้ชมกันนะครับ พระสมเด็จจิตรลดานี่เป็นพระที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชท่านทรงสร้างไว้นะครับเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ช่วงระยะเวลาก็ประมาณห้าปีนะครับที่ท่านสร้างนะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งเนื้อหาวรรณะ นะครับก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละปีนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละปีนะครับ ก็ท่านจะสร้างไว้ด้วยกันสองพิมพ์นะครับ คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์ใหญ่ก็จะกว้างประมาณ สองจุดสอง เซนติเมตรนะครับแล้วก็สูงประมาณ สามจุดสอง เซนติเมตร หนาก็ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เซนติเมตรนะครับ ส่วนพิมพ์เล็กก็จะกว้างประมาณ หนึ่งจุดสี่ เซนนะครับ สูง สองจุดหนึ่ง เซนแล้วก็ความหนาก็จะประมาณครึ่งเซนนะครับ ก็ พระสมเด็จจิตรลดาเป็นพระที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านสร้างด้วยพระหัตถ์ของท่านเอง ทุกองค์นะครับ ก็ ท่านให้ข้าราชการ จำไม่ได้นะว่าใคร เป็นคน แกะแม่พิมพ์ถวายท่านนะครับและท่านก็ ทยอยกดพิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับ ระยะเวลาก็ห้าปีนะครับกว่าจะ ที่ท่านท่านได้สร้างแจกข้าราชบริพารและก็ทหารตำรวจนะครับ สำหรับคนที่ มี เขาเรียกอะไรมี ประโยชน์ทำประโยชน์แก่แผ่นดินนะครับ ก็จะได้รับนะครับ จุดพิจารณานะครับพระสมเด็จ จิตรลดานะครับด้านหน้าก็ดูที่พระพักตร์ก่อนนะครับจะเป็นผลมะตูมนะครับ จะคล้ายๆผลมะตูมนะครับ ก็ไหล่ซ้ายองค์พระนะครับ จะยกสูงขึ้นกว่าไหล่ขวา เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ เม็ดบัวนะครับ เม็ดบัวที่อยู่ ใต้หน้าตัก นะครับ เหนือกลีบบัวเนี่ยนะ ก็จะมีขนาด ไม่เท่ากันนะครับบางเม็ดก็ ฝ่อๆนะครับไม่ติดไม่ชัดนะครับ ยิ่งถ้าเป็นปีแรกๆนะครับที่ท่านสร้างปีแรกๆนะครับ ปี สองพันห้าร้อยแปด สองพันห้าร้อยเก้า เนี่ยนะ สองพันห้าร้อยสิบ ด้วยนะครับ ก็เม็ดเม็ดบัวนี้ก็จะไม่ค่อยชัดนะครับ ถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก็จะมีความคมชัดกว่านะครับ เพราะว่า ท่านก็ปรับปรุงพิมพ์มาเรื่อยๆนะครับ สร้างที่แรกก็ หย่อนงามหน่อยนะครับแต่เนื้อหามวลสารจะเยอะกว่านะครับ ก็ดีคนละแบบนะครับ ปี สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบ นี่ก็จะ ได้ดีคือได้มวลสารเยอะนะครับอย่างองค์นี้นะครับสังเกตดูมวลสารเยอะมากนะครับ ชัดเจนนะครับ แต่ก็จะด้อยเรื่องพิมพ์นะครับจะขาดความคมชัดไปบ้างนะครับแต่ก็ยังสวยแต่ก็สวยนะครับ ส่วนปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับก็จะ ได้เรื่องพิมพ์ทรงที่คมชัดนะครับ แต่ก็จะ เสีย ด้อยกว่านะครับด้อยกว่า ด้านเนื้อหานะครับเนื้อหามวลสารก็จะน้อยลงนะครับท่านก็จะใส่น้อยลงนะครับ ก็ บัวนะครับ บัว กลีบบัวด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมด เก้ากีบนะครับแบ่งเป็นด้านบนห้ากีบนะครับ ด้านล่างสี่กีบนะครับ ก็พิมพ์ใหญ่ก็ ท่านสร้างไว้สองพิมพ์นะครับคือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์ใหญ่ก็จะมีขนาดกว้างประมาณ สองจุดสอง เซนติเมตรนะครับ สูงก็ สามจุดสอง หนาก็ประมาณ ครึ่งเซนถึงหนึ่งเซนนะครับ พิมพ์เล็กก็ย่อมลงมานะครับจะกว้างประมาณ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตรนะครับ สูงก็ สองจุดหนึ่ง แล้วก็หนาประมาณครึ่งเซนเท่านั้นนะครับ พระบาทสมเด็จท่านก็สร้างด้วยมือของท่านเองทุกองค์นะครับ เป็นพระเนื้อเรซินนะครับ พระเนื้อเรซิน มองไปคล้ายๆ คล้ายๆเทียนนะครับเนื้อคล้ายๆเทียนนะ ผิวจะ ผิวจะเป็นแบบคล้ายๆผิวส้มนะครับ ด้านหน้านะครับ จะไม่ตึงเป๊ะนะครับ จะมีความย่นนะครับของ ของเนื้อนะครับ จะเห็นมวลสารเยอะนะครับ ก็เป็นพระ ที่ รวมไว้นะครับ รวมไว้ซึ่งชาติศาสตร์กษัตริย์นะครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ครบเลยนะครับ ในองค์เดียวนะครับ เป็นพระที่กษัตริย์สร้างนะครับ มีความสวยงามนะครับ พิมพ์ทรงคมชัดนะครับ เส้นสังคตินี่ เป็นเส้นเป็นแท่งเลยนะครับ อยากจะให้ดูจมูกท่านนะครับ จมูกท่านนี่จะโด่งงามมากนะครับ โด่งเป็นสันเลยนะครับ จดจำพิมพ์ทรงไว้นะครับ จมูกต้องโด่งๆนะครับ ดูจมูกโด่งๆนะครับ ก็จะเป็นพระ หล่อเรซินนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แห้งแล้วก็แกะพิมพ์ออกมานะครับ ด้านข้างก็จะ ถ้าองค์ไหนไม่เรียบร้อยนะครับ ท่านก็จะแต่งตะไบนะครับ จะมีเก็บงานนะครับ แต่ผมว่าไม่ใช่ตะไบนะ มันน่าจะเป็นแบบคล้ายๆกระดาษทรายมากกว่า เพราะมีความละเอียดมากนะครับ สังเกตด้าน บนนี้นะฮะ ตรงสันนี้นะ จะเป็นคล้ายๆจะงอยแบบนี้นะครับ จะไม่ตรงเป๊ะนะครับ สังเกตดูจะตกคล้ายๆตกท้องช้างหน่อยหนึ่งนะฮะ นี่รอยเก็บตะไบนะครับ เนื้อหามวลสารนี่ดูด้านข้างนี่จะ ชัดเจนมากเลยนะ เนื้อหามวลสารในพระสมเด็จจิตรลดานี่ก็ จะ จะมี ส่วนผสมของ เส้นเกศาของ พระองค์ท่านด้วยนะครับ เส้นเกศาของรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ มีเส้นเกศามีตะไคร่ใบเสมาจากวัดทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีผงธูปนะครับ แล้วก็มีสี จากเรือใบพระที่นั่งนะครับ แล้วก็มี ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ที่ใช้ ท่านใช้บูชาพระแก้วมรกตนะครับ ดอกไม้ แห้งแล้วท่านก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็มีผงธูปมีน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ทุกจังหวัดนะครับ แค่มวลสารก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ มวลสารนี่ ครบเลยนะครับ องค์นี้ มวลสารจัดมากนะครับ ดูเป็นเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับดูเป็นเหลี่ยมคมเลยนะครับสำหรับ พิมพ์ด้านหน้านะครับ สังเกตดูนะครับ การตัด ขอบนะครับขอบขอบองค์พระนี่เป็นสามเหลี่ยมชัดเจนนะครับคมชัดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ หลังเรียบนะครับแล้วก็จะมีรูพุนอากาศนะครับด้านหลังเต็มทั้งแผ่นหลังนะครับ รูพุนอากาศนี่เกิดจากการเท เรซินนะครับ เรซินเมื่อเทลงไปเนี่ย ตอนผสมนะครับก็จะเกิดฟองอากาศในเนื้อเรซินนะครับ พอเท หล่อพิมพ์ลงไปแล้วนะครับฟองอากาศก็จะลอยขึ้นมาด้านหลังนะครับทำให้เกิดเห็นเป็นรูพุนแบบนี้นะครับ ด้านข้างเราจะเห็นเนื้อแยกเป็นชั้นนะครับ สำหรับสิ่งไหนที่หนักหน่อยนะ ก็จะ อยู่ด้านหน้านะครับ จะเห็นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับก็จะอยู่ด้านหน้านะครับส่วนที่เบาหน่อยก็จะลอยขึ้นด้านบนนะครับ เราจะสังเกตเนื้อแบ่งออกเป็นชั้นสองชั้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่การเทสองทีนะครับเททีเดียวนะครับแต่การแบ่งชั้นของมวลสารเองนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนทองนี่ ท่านไม่ได้ปิดมาให้นะครับ ท่านให้ผู้ได้รับพระราชทานไปปิดกันเอาเองนะครับ ท่านให้ปิดด้านหลังนะครับ ที่ท่าน บอกว่าปิดทองหลังพระนะครับคือทำความดี ไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศนะครับปิดทองด้านหลังเดี๋ยวก็จะเต็มไปด้านหน้าเองนะครับความดีนะครับ นี่นะครับ แต่บางคนก็ไม่ได้ไปปิดนะครับ มีบางองค์ที่ไม่ปิดก็มีนะฮะ แต่ก็ส่วนน้อยนะครับส่วนมากได้รับพระราชทานมาก็จะทำตามที่พระองค์ท่านบอกนะครับคือนำไปปิดทองด้านหลังนะครับ เส้นเกศาองค์นี้ต้องอยู่ด้านในนะฮะ เส้นเกศาของพระองค์ท่านนะครับ มวลสารนี่ก็องค์นี้จะเยอะมากนะครับ เพราะองค์นี้เป็นปี องค์นี้เป็นปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ องค์นี้ สองพันห้าร้อยเก้า กับ สองพันห้าร้อยสิบ นี่พิมพ์ทรงจะ พิมพ์ทรงเนื้อหาด้วยนะครับ จะใกล้เคียงกันมากนะครับ สำหรับสองปีนี้นะ ปี สองพันห้าร้อยแปด ก็จะ ตื้นกว่านี้หน่อยนะ เม็ด เม็ดบัวนี่จะ ติดกันเป็นพืชไปเลยนะฮะ สองพันห้าร้อยแปด นะครับ โดยมากจะติดกันเป็นพืชไปเลยนะ อันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยเก้า ก็จะ คมชัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ ส่วนปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นี่พิมพ์ทรงจะคมชัดมากนะครับ พระจะหนาด้วยนะครับ สามปีหลังนี่พระจะเริ่มหนาขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะหนาไม่มากนะครับ กำลังดีนะครับ ราคาก็ เลยแรงหน่อยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยแปด สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ มวลสารเยอะนะครับ เป็นที่นิยมนะครับ จดจำพิมพ์ทรงนะครับ มีความลึกคมชัดนะครับ เนื้อมองไปนี่คล้ายเทียนนะครับ มีความใสนะครับ คล้ายเทียนนะครับ จำรอยกระดาษทรายรอยเก็บงานนี้นะครับ ท่านเก็บถ้าผิว ไม่เรียบท่านจะเก็บตลอดนะครับ ท่านจะเก็บทั้งสามด้านนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อข้างในนะ ซูมให้ดูเนื้อนะครับ นี่ครับ มวลสารนะครับ จดจำมวลสารไว้นะครับ มีผงทองนะครับ อันนี้ผงทองที่เราเห็น ด้านข้างนี่ไม่ใช่ว่า มาจาก ที่ปิดทองด้านหลังนะครับ เกิดจากการผสมลงไปเลยนะครับ ก็เป็นทองที่ขูดออกมาจาก องค์พระ บูชา ที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศนะครับ ผสมลงไปด้วยนะครับ นี่ฮะ ดูเนื้อจำเนื้อไว้นะครับ ความคมชัดของพิมพ์ทรงนะครับ ดูจมูกนะครับ จมูกโด่งเป็นสันเลยนะครับ กลีบบัวนี่งุ้มงอนเด้งออกมาเลยนะครับ ดูกลีบบัวด้านล่างนะครับ งอนออกมาเลยนะครับ กลีบออกมางอนออกมาเลยนะครับ ไม่ตื้นเบอร์นะครับ และผิว ก็จะไม่ ไม่เรียบตึงถึงขนาด ตึงเป๊ะนะครับ จะเป็นคลื่นๆนิดๆ คล้ายๆเขาบอกคล้ายๆผิวส้มนะครับ นี่ครับ ตรงนี้สวยมากนะครับ มวลสาร เยอะมาก ทองด้านหลังนี่ก็ต้องดูให้แห้งนะครับ แห้งเก่านะครับ ทองต้องมีความเก่าด้วยนะครับ เป็นจุดเป็นส่วนประกอบหนึ่งในการดูได้นะครับ ทองนะครับ สะท้อนแสงมัน ดูยากครับ ด้านหลังก็มีรอยเก็บเหมือนกันนะครับ มีเก็บงานเหมือนกันฮะ เห็นรอย ตะไบหรือรอยกระดาษทรายนะฮะ บางๆนะครับ ขอบมีความคมนะครับ นี่ฮะ คมมากนะครับ ไม่ลู่นะครับ ผมเคยเห็น ของเทียมนะครับ จะไม่ จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ จะลู่ๆลงนะครับ จะลู่ๆลงนะครับ ดูรอยกระดาษทรายด้านล่างนะครับ นี่นะครับ มีรอยเก็บงาน บางองค์ถ้า ท่านทำมาหล่อมาแล้วเรียบร้อย ท่านก็จะไม่เก็บงานนะครับ ก็จะไม่มีรอยกระดาษทรายหรือรอยตะไบแบบนี้นะ จะงอยด้านบนนะครับ นี่ จะไม่ จะไม่ตรงนะครับ จะตกท้องช้างน้อยๆนะครับ ด้านบนนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ จำพิมพ์ทรงนะครับ การวางแขนนะครับ เนื้อเหมือนเทียนนะครับ มองไปคล้ายๆเนื้อเทียนเลยนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ พระสมเด็จจิตรลดา พิมพ์ใหญ่ปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ก็ ต้องอย่างที่เคยพูดแล้วครับ ต้องถ้าเคยเห็นองค์จริงก็จะพิจารณาง่ายนะครับ ก็ไปหา ขอคนที่เขามีดูได้นะครับ เห็นสักครั้งหนึ่งก็จะติดตาจำได้นะครับ จำลักษณะผิวพิมพ์ นะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ ช่วย กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีพระอะไรก็จะมาให้ลงให้ชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ